เอาหานี่โอ้ข้อยย้านมันระเบิดอยู่บ่จัก
หม้องใดก็บ่เห็น
ว่างหั้น
สองเทื่อพุ่นโอ้โหบ่แม่นอันนั้น
อยู่ไสวะ
บ่มันระเบิดอยู่โรงโรงไฟฟ้าเขมราฐบ่จัก นี่ไฟตกนี่ใช่บ่นี่บ่ดับแต่ว่าตก
อิหยัง แบต แบตสิเบิดแล้วฮอดแต่ทางแล้วไฟดับอยู่บ่อยู่เรือนน่ะ
ไฟดับบ่
ไฟดับ ดับบ่ ไปไส โอ้ย
ได้ยินไหมสู
มึงคือมีเน็ตซั้น
เฮ้ยดับแล้ว
นั่น
ไฟดับฮอดเขมราฐ เออ มันดับตั้งแต่พู้นตั้งแต่สามแยกอันนั้นพู้นมา
โอ้ยบ่ได้
อิหยังวะไฟเหลือมวาบว่างหั้นมันดับ เราหม้อแปลงระเบิดเดะนี่ อ่าแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ แค่นี้เดี๋ยวก็ฮอดละ เปิด อันนั้นมันมีอั่นเทียนอยู่เทิงเรือนอยู่ อยู่ในชั้นนั่น ชั้นดำอยู่เทิงเรือน แค่นี้ละ บ่ค่อยได้ยินแบตสิเบิดแล้ว
ดับ ลงโรงไฟฟ้าดับบ่เนี่ยระเบิดบ่เนี่ยแต่ว่ามันดับดับหมดบ่ใส่เนาะ พอโรงไฟฟ้าตัวนี้มันมันครอบคลุมเขมราฐนาการโพไซ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เกิดเหตุฉุกเฉิน จักไฟฟ้ามันเป็นหยังมันดับบ่หันจักแสงหยังถ่ายบ่ทันครับพี่น้องเอ้ย แสงว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวลงอำเภอเขมราฐแสงวาบ วาบบักแห้งหนึ่งสองวาบ ไฟก็ดับไฟก็ตก ตกมาแต่สามแยก อันดับผม
ออกมาปานมันยัง
ธรรมดาธรรมดาครับมันไฟดับมันต้องดับบ่นั่นแหล้วเว้ย อันนี้มันดับทั่วเลยดับสามอำเภอเลย มันต้องเกิดเรื่องหยังจักอย่างอะเนี่ย
เราก็เปิดไฟแยงเขาเจ้าหลายเจ้าสิโกย
เอาเดี๋ยวทางข้างหลังโอ้ย เดี๋ยวมันกล่อง
ดับชัวร์เลย ธรรมดาไฟมันสิดับมันดับมันจะดับเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นเส้นเป็นเส้น แสงว่าบหันนั่นน่ะ
หม้อแปลงระเบิดบ่จัก
วันนี้มันไม่ได้ดับเลยป่ะ
ฮะ
วันนี้มันไม่ได้ดับเลย
มองใด
วันนี้ มันบ่มีไฟ
ดับคือกันดับดับไปฮอดบ้านโนนเตาถ่าน อยู่ก็ว่าไฟดับมา
บ่หมู่นี้นี่ไหมมันบ่มีไฟ
เออ ดับจากสามแยกไสนี่
สามแยก สามแยกบ่ใส่สามแยก
ไปแต่งเอา
มันต้องเกิดเรื่องหยังจักอย่าง นี่ไฟดับเป็นเส้นดับสามอำเภอเนาะ ดับมาตั้งแต่โพไซหน้าตาลโพไซ นี่เด้นั่น นี่รถส้นเสาไฟฟ้า แม่นอีหลี
ระวังเด้อระวังเขาตั้งกลวยเด้อน่ะ
แม่นอีหลีแม่นอีหลีนั่นผมว่าแล้วมันต้องมีหยังสักอย่าง
เขาตั้งกลวยเด้อ
เออ พูนเสาไฟฟ้าลบทับทาง
โอ้ยเสามันเอ็นลงแล้วเด้น่ะ
ไปได้บ่ล่ะบ่นี่
ไปเรื่องกลรถเนี่ย
ตาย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 เบิ่ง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 รถไถ เบิ่งรถไถเบิ่งรถไถ
เดี๋ยวแม่นญาติจะฟ้องก็พอค่ะ
โอ้
ขอให้ปลอดภัยเด้
โอ้ยรถคันนี้มันแซงผมขึ้นมานี่รถคันนี้มันแซงผมอยู่บนหัวย่างนี่
อ เพราะว่ารถคันนี้แซง
นี่รถคันนี้มันแซงผมอยู่บนหัวย่างแซงขึ้นมานั่น จอดเบิ่งจอดเบิ่ง
โอ้ยมาจอดดอกโอ้ยญาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จอดเบิ้งจอดเบิ้ง นักบ่
ก็เติมนึงอยู่แล้ว
รถคันนี้แซงผมอยู่นั่น อยู่แถวมันหัวยาก
เออสีแมน
แซงผมขึ้นมาผมหอดหัวหน้า แสงไฟมาบหล่นแต่อยู่ทั้งนี้ซื่อๆนี่ อ่า โอ้มันอย่างน้อยมันต่างดาวลงข้าวนึงกับไฟดับ เบิดเท่านั้นแม่นอีหลีรถคันนี้แหละ
รอลอยเวียนกันเด้อ จะเฝ้าขอใกล้รถเพิ่นไหม
ครับเบิ้ง ผมว่าแล้วผมว่าแล้วมันสิแม่นอีหลี รถคันนี้มันแซงผมอยู่อั่น อยู่มันอยู่บนหัวย่างแซงผมขึ้นมาแบบเร็วเลยครับ แบบ
โอ้ใส่ใส่เสาหลุด
นี่ครับ มาแห้งครับเพราะว่ารถคันนี้แซงผมอยู่นั่น
นี่แซงข่อยอยู่ขนส่ง
เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนำการแต่งรถการขาเกียร์ก็สิว่ามันคนซิ่ง
ใจไฟอยู่แถวหัน
เอ้ย เบิ่งครับเบิ่ง
อยู่ที่ใหญ่อยู่ที่น่าจะน่าจะเห็น
ไม่บ่ข่างเลยเนาะ ปกติไม่มันจิตตะข่าง
แสดงว่าถอนคันเร่งแล้วรถ
อ่า
เลือดก็บ่หลาย
เนาะ มุ้ยไฟเห็นเหตุการณ์เลยเนาะ
บ่เห็นครับบ่เห็น
บ่เห็นเนาะกล่องคนก็บ่
โอ้ถุงลมแตก
นี่ได้กล่องคนใส่ว่าได้บ่ นี่ ได้กล่อง
มันยังมันจะมันยังมันยังบ่เห็นห้อย
เพราะว่ามันมาตั้งพี่
เสาไฟอยู่ หาเสาแปดแล้วมาขับก่อน
ทำมานี่อยู่สามแถวนี้
บ่มันสิโดดได้ป่า นี่บ่บ่มีบ่มีได้ห้อยเบรกขึ้นมาแต่พุ่น เนาะ
มีห้อยปีกมันมีห้อยเลยนะ
เออ พอมีเลย
มาเลยนะ
เออ
รถนี่เหินมาโหลดเลย
ครับ
รถมันมา
คนมาจากคนเหรอครับ
จะมาคือว่ามาผู้เดียว
รถรถมาแต่ทางเมืองอุบลพุ่นล่ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่า
แม่นแซงผมอยู่นั่น แซงผมอยู่บนหัวย่าง
คนบ่เจ็บ เพราะว่ามันเจ้าเด้ บ่แม่นบ่
อุ้ยเจ็บหนักครับ หนักเลย
เบิ่งเสาไฟฟ้าแรงสูงต้นโพโอ่ง
ใกล้ๆเลยครับย่านเสาหล่มใจ
เออ
บอกคนนี้นะครับ
โอ้ว่ามันต้นละสองแสนบ่เนี่ย
โอ้ย
ต้นนี้บ่ต่ำกว่าสองแสน บ่ต่ำกว่าสองแสน
แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ผมคาดไว้บ่ถือว่าแม่นบ่ผิดเลยตัวนี้
มันจะว่าหมอบแถวหันไปแล้ว ของมันเขาจะปาไฟตอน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 แม่
นี่ยาไก่นี่เจ้านั่น
อืม หนักครับหนักหนักหนักคนไปโรงพยาบาลนะครับบ่จักว่า คนทั้งไหนบ่จัก
มันแล่นบ่ได้เด้รถ
พ่อต้นอันนี้ต้นละสองแสนว่าติครับ
บ่ต่ำแล้ว
บ่ต่ำเนาะบ่หลุดเนาะ ไผ่โยนบ่จองหมู่มันลงน้ำปกตินี่ผมเห็นมันลง บ่ลงเนาะ
บ่ลงมันไกล
เนาะ
มันก็บ่ไกล
อันนี้ก็ว่าเป็นต้นละหมื่นพุ่นบ่นี่ก็เสียหายกันแน่ก็ได้นั่นครับ
ไม่สิเว้าหมื่น
แม่นบ่
ของหลวงบ่มีหลักหมื่นครับ
<laughs> ตาย ตาย โอ้ย
หกสี่สี่
โอ้หกสี่สี่
เลื่อนเลย
อยู่หันอยู่หันตรงกันได้ไหมก็ทะเบียนรถ ทะเบียนรถก็จะมีเลขสี่อยู่
บ้านใดนี่ โมแมนบ้านรถนี่มันสิพูดไปจักกี่ดอกบ้านไปนี่มันสิพูด
จักแล้วข่อยบ่จัก
เพิ่นฮู้บ่ครับฮู้ป้ายทะเบียนบ่
บ่
เพิ่นบ่ทันฮู้ว่าคนคนทางไหนอ่ะนี่ตรงทางโรงพยาบาลเพิ่นต้อง
ก็เจ้าไปเมืองอยู่
เอาคนทางไหน ถามคนอยู่โรงพยาบาลเอา
เขาจะมาจากนั้นเขาจะคือเขาไปข้างในดี
แล่นมานี่แหละ
อ่า มาพี่แล้วครับ
บ่ได้เบรกเลยบ่
คือสิบ่เบรกตัว
สิบ่เบรกตัวจนอยู่
บ่แม่นเราอีเสียหลักมาแต่โค้งพุ่นล่ะ
ห่วยซื้อเลขก็สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
บ่ได้เบรกครับบ่ได้เบรก
เสานี่สี่
สี่หก หกสี่สี่
เรามันสี่เจ็ด
เห็นเหตุการณ์แล้ว ขี่รถพ่วงมาเขาซื้อของอยู่ เขาซื้อของ